สอบกฟผ ต้องสอบวิชา Digital Literacy เป็นการสอบแบบไหนต้องสอบอะไรบ้าง ไปฟังกัน ใครที่ต้องการสอบบรรจุเป็นพนักงานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ นอกจากจะต้องสอบวิชา ความถนัดทางเชาวน์ปัญญา หรือที่เรียกกันว่า Aptitude Test ซึ่งพี่เกมได้ทำคลิปรีวิวกันไปแล้วเมื่อคลิปที่ผ่านมา ใครสนใจย้อนกลับไปดูได้ ยังต้องสอบวิชา Digital Literacy ด้วย โดย Digital Literacy นะครับ ก็จะเป็นการวัดเกี่ยวกับทักษะความเข้าใจ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งเนื้อหาที่จะมักจะออกข้อสอบ part นี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ อย่าง Microsoft Office หรือบริการต่างๆของ Google การใช้ Generative เอ ไอ หรือความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือที่เรียกกันว่า Cyber Security ซึ่งถ้าหากเราใช้งานอยู่แล้ว หรือว่ามีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี part นี้บอกเลยว่าไม่ยาก แต่ถ้าหากใครสนใจนะครับ ให้พี่เกม Beary Tutor นะครับ ไปติวเรื่อง Digital Literacy หรือ Aptitude Test แบบตัวต่อตัว หรือเข้ากลุ่มออนไลน์ในราคาประหยัด ก็พิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย